บาด เสื้อขาดบ่
เดี๋ยวเขามีแต่ต่อมันสามสี่ต่อ ผ่าตัดออกต่อไหม มันน่าจะรู้ไปเห็นกันเลย น้ำลงน้ำได้เป็นตัวที่ลงเล่นได้
โอ้ยปลาขึ้นพี่น้องปลาขึ้นมาเบิ่งปลาขึ้น
บ่ทันได้บ่
ไอ้หมาวะ เมียเจ้าวะ
เสื้อขาดบ่ได้ต่อเอาบ่ โอ้ยเบิ่งพู้น
มันดีนะลายตู
คักปานแน่แท้บาด พู้นอยู่ในสอบอยู่รุมก็เต็มเนี่ย
นี่ป่าลาย
พอมันสิแก่เอาแล้วมันสิพอดีได้หั้นนะ
<laughs>
ต่ออะไรตัว
ปลาขึ้นครับผมโอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโพดเรือแท้
มาวานพี่มาวานพี่ไปวานพุ่นได้มันสิไล่มันออกฮะ
โอ้ ถ้าเกี่ยวมันตึกไงกัน
มาแล้วบาดนี้โอ้ยหุ่นเริ่มมาแล้วครับท่านน่ะเต็มแล้วครับบาดนี้
มีการไหลสดอีก อีหยังซ้ำมันคือบ่แม่นป่าน่ะ อะกู
โอ้ยโพดเรือแท้
อีหยังซ้ำมันคือบ่
เบิ่งสิพาเบิ่งเราตึก
เด้หาเราใบมันเต็มอ่ะ
มันสิวานได้ละหอบมันนี่
ฮะ
ไม่น่า
มันสิวานได้ละ
เป็นจั่งใดเขาลัดแล้วบ่ทันน่ะ
บ่แล้วพุ่นเด้พุ่นขี้เหงื่อ
งาใหม่
โอ้
อีหยังวะเถอะ
ลงพี่แต่วานที่มาเราก็พอแห้งแล้วเด้
นี่นี่นี่เอาเอาตัวนี้ใส่ไปล้างกับฮ้อนแล้วตัวนี้
ก็ต้องเอาตรงนั้น
โอ้ยทางนี้ก็เต็มสอบอันเนี้ย
นี่นี่ตัวนี้ เลี้ยวกันบาด
เออขี้เหงื่อสำเนาะ
ที่เศร้าบ่อนสันบาด
เชียอะไรแบบ
วานเบิกมีหน้าอยู่ ตื่นเลือว่าหันบ่
โอ้มาเด้อพี่น้องใครเข้ามาเบิ่งกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ปลาขึ้นแล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่อุ้ยสดๆร้อนๆครับผม
ฮ้อนเอาก็ตีเลย
เบิ่งพุ่นนี่ก็นี่ก็สอบหนึ่งพี่น้องสดๆร้อนๆเลยครับผมพูนอยู่ห่างก็สองสอบ มีแต่สอบ โอ้ย เบิ่งพี่น้องปลากำลังขึ้นมาหอดครับผม
นั่นแหละก็จะพอกันจะพอเพื่อ
เดี๋ยวมือนี่ขึ้นไปถ่ายอยู่หาดส้มดาวครับผม เดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งต่อ
โอ้
โอ้ท่านน่ะมาแล้วบาดนี้พูน
แล้วก็แล้วเบ็ดมาละบาดนี้
<laughs> เสียดมาแล้วเสียดมาแล้วทางน่ะเบิ่งเราเสียวขึ้นในเบิ่งครับผมนี่ เอเล่ เอเล่แล้วแต่ละบาทบ่ผิดหวัง เบิ่งเราอยู่นี่สิบกว่าบาทเต็มมายะทุกบาทโอ้ยมาอีกแล้วพูน ปาติโทพูนเต็มมายะ ขี้เหงื่อก็พวกขี้เหงื่อปลาก็พวกปลาบาทนี่เอ้า
จักเป็นหยังเป็นหยัง
จักเป็นหยังเป็นหยังบาทพูนโอ้ยพูน
พูดอะไรอีดีด้วย
อุ้ย โพดโพดพี่น้องเอ้ย หน่วยเบ็ดมาพี่นะไปใส่เยอะนี่
โอ้ยเพิ่นบาทเพิ่นได้อยู่
โอบาทเพิ่นอยู่พุ่นบ่
ไปถ่ายเพิ่นได้จักบาท บาทมันเพิ่นได้ในหันน่ะ
อู้
เอา เล็กหน่อยเฮ้ย
อุ้ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องปลา โผดเรือครับผม
ไปงาน
มึงคือบ่บอกกูว่ามึงเมื่อบาท บอกไปแล้วบอกไป โอ้ยสิบาทหาเหรอยา
เพื่อกันจัดเมื่อโหลนะคะเมื่อโหล
เมื่อกษัตริย์เมื่อ
หมากันจัด
อุ้ยพูดเท่านั้น
โอ้ย ส่งไปแล้วเบิ่งเบิ่ง
ไปใส่กระสอบไปใส่
เอาไปตั้ง
เก็บบักม่วงแล้วก็มานั่งเล่นอยู่เที่ยงบ่ายพอได้บ่ายสอง
สนใจเนาะ
เออไปสิจักว่าเพิ่นสิกินหลายก็ได้
ซ้ำนี่นะมั้ง
อืม
ขาไผ่
นี่คือบอก
ผมบ่จัก โอ้ย เที่ยวอยู่เบิดปีประสาท
จักโมงน่ะคือเสาบ่น่ะติกบ่
หาโมง
ประมาณสี่โมงได้ มอนหาโมงนอกบางเขาบางเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันสองบ่าย
คนที่สิห้ำหัว
ได้ไฟก็สิลงมาเมื่อมันสิไป
มาโผดปลาแท้บาทนี่
เศร้าบอก
ใครมันบ่แดด
โอ้ยกองก็กองที่ดินสั่ง
มันคือ
มันบ่แดดที่มันมาเอาไป
เขาคือบ่ลองวันเองจะบาท
วานเองเบิ่ง
ลองบ้าน
มาเบิ่งอีกจักบาทก็พี่น้องจังสิ ถ่ายวิดีโอไว้เบิ่งบาทนี่
คือกัน ต้องวานพร้อมกันบ่ มันของ